ทำไมไอ้อินทผลัมมันออกเป็นลูกเป็นเงาะ
ซีเบิ้งซีเบิ้งซีเบิ้ง
นี่มันทำไมออกเป็นเงาะ
ออกเป็นเงาะ
โอ้ยแปะ
ลูกใหญ่นะ
ไปแปะเขาอยู่
เม็ดนะวันนี้
ทำอะไรให้เขาเขาเอาไปออกนั่นน่ะ
เขาไปอ่านเป็นเป็นคลิปเป็นนักข่าวอ่านเลยครับ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้เขาอยากโปรโมทโพธิรักษ์ไง
ก็เป็นประเด็นขึ้นมา
จริงจริงๆน่าเขาน่าจะเข้าใจแล้วว่าเออคนที่ควรโปรโมท มันก็ต้องโปรโมทที่เขาคงจะเข้าใจแล้วล่ะ
มาขอเก็บมาแล้วนะคะ
ถ้าไม่งั้นเขาก็คงไม่เออไปเอา
แต่ว่าไม่รู้กินทำยังไง
ไปเอาซีอิ๊วมาซีอิ๊วซีอิ๊วซีอิ๊วเอา
แช่มาเฉยๆแบบ
เอาชามซีอิ๊วมาเท่านั้น
น้ำปลาปลาหมึกดิน้ำปลาปลาหมึกถึงจะแซ่บ
เฮ้ยเอา ซีอิ๊ว
เห็นกันน้ำลาย
เอาซีอิ๊วใส่ชามมาเลยเสร็จแล้วก็ แกะปั๊บเลยกัดแคบเปกปั๊บเอาเม็ดลง
ให้เขาให้เขาหั่นแล้วก็แช่มา
เอ้ยพูดอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาน้ำลายไหลโจกโจกเลยนะ
ไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อนั่นด้วยดิไอ้ มะกอกอ่ะ
มะกอก
โอ้ยมะกอกไม่แซ่บเท่ามะกอกหรอก มะกอกมันจัดดี มะกอกมันมะกอกมะมะแซวมันฝาด
เอามะกอกมาสามตะกร้า
ปลาใส่ใครดี
บักแซวมันฝาด
ไม่ไปดูไม่ไปดูไอ้บ่อปลาวาฬเหรอ
เฮ้ยไปดูทำไม ปุบปุบมันได้แต่ปลาซิวแหละ ปลาซิวมาอยู่อ่ะ
บ่อปลาวาฬนั่นนะ
ปลาซิวมาอยู่ อีทไปหลงทางไปที่ลิฟต์
ไปปลุกพวกนี้ก่อนไปปลุกพวกนี้ก่อนตื่นหรือยัง
ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมิชัยชโย ปลุก
ตื่นหรือยังตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังตื่นหรือยัง
เขาไปบวรกันค่ะพอดีพามาส่งงานแล้วก็อาฝากก็ใส่ต้นไม้
เขาระดมกันเยอะ
เหรอ
วันนี้เขาไปสวนที่ไหนเห็นที่ข้างล่างเรียกแต่เช้าเลยบอก
เขาไปใส่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรที่สวนทางนู้น
อ๋อมันพร้าว
ที่ตอนนั้นที่พระท่านไปเขาพี่สุมาไปขุดมา
เก็บ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆไวพลัง
โรงงานที่แปลงผักเหรอ
ข้างนอกค่ะ สวนนอก
ดูที่ครัวช่วยครัวกันได้
เฮ้ย
คนช่วย
ช่วยอะไรครัวเขาได้
ไม่ใช่คนเขาช่วยครัวกันเยอะแยะ
เสียงเจียวจ้าว
เสียงอยู่
อ่าเอาปลาลุงมาเอาบอกคอไปแล้วค่ะก็เลยบอกว่าเขาทานขอให้แค่ซีอิ๊วถ้าปลาลุงรู้คนอีสาน
เอ๊ะเอามาต่างหากหรือว่าแช่ครับนั่น
โอ้ยก็ใส่มันลงไปในซีอิ๊วแหละ
คุณเล่นคุณเล่น
ถ้าเป็นพวกเป็นพวกพวกคุณก็ใส่พริกป่นเข้าไปเลย แต่อาตมามันไม่ได้พริกมันไม่ได้
อย่ากลืนได้เลยขี่ยากเลยอย่ากลืนเด้อ กลืนเลยขี่ยาก
ใช่ระวังด้วย
แข็งโป๊กเลยแหละ
มาถามเด็กคนนี้กินเป็นป่ะ
ไม่รู้คนนี้ไม่รู้
ไม่ตามไม่ตามเหมือน
เด็กสมัยใหม่มันกินก๊อบแก๊บหลอกกินหมดว่าพวกนี้มันกินไม่เป็นล้อบักแซวบักคอยังมันกินบ่เป็นหรอก บักแซวบักคอบักแง้ว
จากบักข้อมั่งข้อ
ไม่รู้จัก
นี่คนบ้านตะกอนเนี่ย
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักกับคอ ส้มส้ม
แช่อยู่ในน้ำปลาเลย ของเราน้ำซีอิ๊ว พริกเยอะๆบักคอแลน
แรงนี่อะไร
บักคอแลน บักแง้วอะไรบักคอแลน บักคอแลน
โอ้นี่เนี่ยพวกนี้ผู้ใดสนใจเลยเนี่ย
อะไรสนใจอะไร
อ่าไอ้ขนมขนมปักแป้นขนมปักแป้น ขนมปักแป้น
ขนมคนโจร
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จิ้มน้ำจิ้ม
พระทาง
นี่มัน
อ๋ออยู่คนเดียว
อันนี้เราก็ทำเองนะคะ เราประกาศลง
เดี๋ยวทำเองหมดแหละ เดี๋ยว
เขาต้มเครื่องเพราะว่า
เดี๋ยวทำเองหมด
เพราะว่าโรงงานกันก็เลย
เดี๋ยวเราทำเองหมดทุกอย่าง อืม
เขาเรียกว่าข้าวเปียก
ดูตั้งแต่ครัวครัวนี้ไปเลยไหม อาวิทูล เป็นหวัดเลย
Specialist ล้างชาม ล้างจานล้างชาม Specialist ล้างชาม
มือทองคำไหมครับ
มือทองคำสำหรับผู้ล้างชาม
กำลังกำลัง
บอกให้รู้ตัว บอกให้รู้ตัวมาแล้วบอกให้รู้ตัว อ่าเดี๋ยว
กราบนมัสการค่ะ
ว่าไงจะจะทำข้าวแขกให้กินเหรอ
อาหารไทย แขกเขาทำอยู่นี่
เอาเอาแขกก็ซาคาฮารีเขาดิ เออไอ้นี่แขกจริงนะเนี่ยซาคาฮารีเนี่ยมันแขกเก้แขกปลอม
อ๋อไม่ได้ดูค่ะ
เอาลองดู
นี่ทำหลวนปลาร้าค่ะ
เอาเอาเอา
พี่อิ๋วจะไปถวายเงินพ่อท่านแล้วจะให้ไปที่ไหนคะ จะไปถวายเงินกับทองพ่อท่านจะไปให้ถวายที่ไหนคะ อ๋อไม่ได้เอามาด้วย ไม่ได้เอามาด้วยเอาตอนตอนไหนคะตอนตอนเทศใช่ไหม
ตอนไหนก็ได้เรากินข้าวก็ได้ ตอนเทศก็ได้
ตอนเทศดี
อ่าก็ตอนไหนอยู่กับที่อ่ะ ทะเลิงประเทศจะไทยทวีมิชัยชโย โอ้โหสามกะละมัง สามกะละมัง เต็มเต็มเลยนะ โอ้โห
ท่านนิมนต์ข้างหลังค่ะกำลังคึกคักเลย
ทุกวัน ไม่มีหยุด
ข้างหลังกำลัง
ตำบักสมเนี่ยไม่มีหยุด ไม่มีเว้นทุกวัน ไม่มีเว้น โอ้ยว่าตะโกงบอกบังกินไปเอาแต่ตะตะเครเคลิดยังเนี่ย เฮ้ยบักตะบักตะโกงบักแก้บักกินแน่ หมา โอ้แซ่บยังไงเว้ย ของไทยแท้โบราณ ของแซ่บโบราณการนะ
เรายังไม่ได้เปิดแก๊ส
คุณยิ่งกับขับเข่านี่เนาะมันม่วนนี่เลย
มาช่วยคนค่ะ
อะ
มาช่วยคนค่ะ
อ่า ไม่ยิ่งกับพวกเอากับกับเข่าเนี่ยกับยังกิน มันก็จัง แกกันไม่เคยออกเลยเนาะ
พ่อครูมา
อียังแล้วมันแดงเจียว
ระวังมันไม่แกงค่ะ
โอ้ย คุณน่ะ
นี่เขาเรียกผัดเผ็ดมะเขือเปราะ
โอ้
ทอดกุ้งกุ้งชุบแป้งทอด
โอ้ นี่ยีดีเว้ยกุ้งกุ้งฝอยชุบแป้งทอดเว้ยนี่เว้ย
นี่ของนี้ค่ะของดี
อีหลี เนี่ยกุ้งฝอยชุบแป้งทอดเนี่ย
นั่นก็ได้นะ
ทอดมาเถอะมันมาคูอันนะ
ของทอดเด้อเขาให้ล้างมือได้นะ
ของทอดแล้วก็มาคูอัน โอ้นี่ชุลมุนกลัวเก่ากลัวทั้งผุนเว้ย มันอะไรกันล่ะทางนี้เยอะ จากคาลี
บัวลอยรวมมิตรเจ้าค่ะ
โอ้โห
ลูกตาลบัวลอยลูกตาลแล้วก็มันแล้วก็ถั่วดำหลายๆอย่างที่เรามีเจ้าค่ะ
บัวลอย
ไม่เห็นลอยเลย
บัวจมเหมือนกัน
นี่ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้
โอ้มันมันเดือดอะ ฮะ มันคงเบา โอ้เอา
หยุดไม่ได้ค่ะอันนี้หยุดไม่ได้ค่ะท่าน
เอาเลยเอาเลยอยู่เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ หยุดไม่ได้แล้วมาหยุดทำไมอ่ะ โอ้ยนี่มัน
จะถวายพ่อ
โทษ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 
ถั่วต้มค่ะ
โทษโทษโทษ
ถั่วต้มต้ม
โอ้ย สนุกจริงๆโอ้โห กระทะเบลอบลา หมอก็บอกง่ายหนึ่งกระทะก็เบลอบลา
นี่ของแพงของแพง ของแพงของแพง
โอ้ยโตเข่าก็ว่ามีเอากระเอากระมังมา
มันบ่สะดวก
ใส่
มันบ่สะดวก
ใส่เอากระมังมาใส่มันใส่อย่างไรมันสิเมิดนั่น
ก็ใส่กระบอกมันบ่สะดวกค่ะ
เอ้ย คุณนะ
มันมันติดกันลูกผมจะล่ะ
ให้ให้
ติดมือกันลูกผม
ให้ไอมันออกไม่เคยมันมันสันมันมีเหงื่อ แค่ว่าสันมันมีเหงื่อเขาจะให้มันไอมันออกมันจะมันจะบูดง่าย ทะเริงประเทศจะไทยทวีมีไซสโย
ซื้อจี้ซื้อจี้จะไม่เหลือหน่อยลงละ
ปืนยากถึง โอ้โหนี้ แบบเนี้ย
ขา
ขานี่นั่ง
เออเนี่ยหลอกกันน่ะน่ะนั่งก็ไปหัวขิด
พอดีหงายท้องเลย
หัวขิดเลย หัวขิด เอ๊ะทางนั้นเขามาเข้ามาทำไอ้เรือลำมาจัก
ธรรมจักร
แล้วยังเนี่ย
เขาก็ทำทุกวันอยู่ไม่เหรอ
เหรอ
เขาทำอยู่
เขาห้ามขึ้นไปดู ทำไมอ่ะ
ย่านไปตีเขาเว้ยขึ้นไปแล้วไปตีเขาเขาก็บ่ให้ขึ้นที่หลัง
โอ้นี่ตู้ยังตัวตู้ยังไว้เฮือลำเนี่ย พุ่นน่ะ
ของหลวงพ่อมือมั่น
ตู้น้อยตู้ใหญ่เต็มไปหมด
ตู้ลูกศิษย์ลูกหาเราเนี่ยแหละ ตำลงตำลา โอ้เดี๋ยวหากมันยังลงมาเนี่ย หากมันยังลงมาแล้วเนี่ย
เออ
หลายรอบแล้วเนี่ยรากเนี่ย ตัดแล้วตัดอีก
อันนี้ผู้รักษาระยะห่างถ้าปกครองเขียวจะมาตักอาหารที่บ้านเขียว น่าจะร้อยกว่าคนแล้ว
เม็ดเม็ด
อ๋อย้ายอาหารมาไว้นี่ด้วยเหรอ
ก็คือเขาช่วงช่วงรักษาระยะห่างก็จะงดเข้าศาลา
อ๋อ
แล้วก็ตักอาหารที่นี่กัน
โอ้ยนี่มาเรียงหินเว้ย
สันปฏิมา
มาเรียงหินอย่างน่าดูเลย นี่หินไม่เรียงไอ้นนหินเรียง นี่หินเละ
สะอาดสะอาด หินเยอะนะคะ
มอสมอสมอสขึ้นมอสแล้ว
อ่าสวย มอดเขียวอีเลย
มันมันเป็นอยู่ก้อนเดียว
วันนี้ก้อนใหม่
ก้อนใหม่มันยังไม่
ไม่มีเชื้อ
ได้ที่ มันยังไม่ได้ที่มันยังไม่เกิด ต้องได้ที่ก่อนถึงจะเกิด
เข้าไปบ่ได้ก็บ่ให้เข้าไป ขอเคลียร์ระยะห่าง
คนนี้ดังแล้วแยกวงอ่ะ
แยกวงนะคะ
อืม
ดังแค่ปิดปีสายเขียวสายเขียว สีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ย
นี่นี่ก็เขียวนะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะสีเขียวหมด คนเยอะ ก็เลยเป็นเป็นสองสี
ไม่พอเขียวไม่พอ
สีเขียวไม่พอ คนงานมาแล้ว
เขาไปขึ้นไปมันฝุ่นเหมือนบ่
เอาขึ้นไปแย่งมึงแน่
โอ้ไม่ขึ้นไปเป็นฝุ่นเอายังขึ้นไปก็ได้ท่านน่ะ
แย่งมึงแน่จังหน่อยก็บ่ได้บ่ คือมาหวงถ้วย
ของดี
มาแพงแท้
ของดีเลยต้องบ่อยากให้เบิ่ง
ขอแย่งได้จังหน่อยก็บ่ได้มันคือแพงแท้
นู่นน่ะดอกเหลือง
ไปเยอะ
อืม
นี่เหมือนไอ้แขกดำหรือเปล่า
โอ้ยนก
คอแขกดำ
มันนกมันนก
โอ้ยใหญ่
มันนก โอ้เดินเข้าไปไม่ได้ว่าแฉะ
ไปเลยค่ะเขาพักข้างนอกกัน
ไปบ่ได้
ได้
คนงาน
ฮะ
ใช่ค่ะ
ข้างนอก
เดี๋ยวลูกๆเห็นแล้วก็จะไม่สบายใจ
บอกว่าให้อย่าไปใกล้คนงานกัน
ห้าม
ห้าม เดี๋ยวรอคนงานไป
มีแต่ตาบูเว้ย ตาบู
ไม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วย
นี่นะเขาดามไว้นั่นเขาดามกล้วยไว้
กล้วยหอม ต้นต้นมันเล็กต้นมันเล็กก็ก็เลย กลัวมันจะหนัก
ที่ดามมันก็น้อยไป
โอ้ต้นสักไอ้ต้นยางนี่มันใหญ่ขึ้นทุกใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นทุกวันเลย
โอ้ยแต่สมัยก่อนเขาตัดเป็นเสาไฟฟ้าเนี่ย
ตรงนี้เนาะ มันแข่งกันนะครับ
นี่อันนี้ก็ซื้อกันเนี่ย ไม่แคนเนี่ยแคนตัวนี้ก็ซื้อเนี่ย อันนี้ก็แคน
ไม่ปลูกใหม่ รุ่นเดียวหน้าบ้านเรา
มาแล้ว มาแล้วโจมแมวมาแล้วนะ
มาเลยค่ะอยู่ข้างหน้า
เอาไปเลย
แต่ต้องหลบอะค่ะ
โอ้โหเจ้าหัวเหลือง
เพราะมันคันใหญ่
หัวเหลืองหัวเหลือง เอา
ระยะห่าง ระยะห่างระยะห่าง
อ๋อ
ไม่ประมาทไว้งี้ดีแล้ว
ระยะห่างระยะห่าง อ่า
สองเมตรครึ่งสาธุสาธุ
สองเมตรครึ่ง ถือแม่วัดมาด้วยที มามาถึงปั๊บแทกเลยแทกเลย
สี่เมตรบางคนเขาล้อแบบว่าให้ผ่านแล้ว
อ่ามาถึงก็แทกเอาแทกเอาเลย
นี่เขามาจับตัวนี้ครับคอ คออยู่ตัวนี้เลย
บางต้นมันก็ออกหวานหน่อยๆ
นี่เลยนี่เลย มาคอ
ครับ
ออกมันยังไม่ทันได้ออกหน่วย
ออกนี่แหละมีเบิ่งแล้ว มันแค่มี
ประมาณต้นมะ
ช่อละสองหน่วย
ต้นมันน้อยเดียว
ไม่ได้ดู
โอ้ยต้นมะขอมันต้นสัมพี
ครับ
ไอ้นี่มันต้นน้อยเดียวเอง
ที่โรงเรียนผมต้นขนาดนี้
เออต้นสัมพีมะขอ
หน่วยไม่ใช่หน่วยหน่วยหน่วย
มันโอ้ยยังน้อยอยู่น้อยอยู่น้อยอยู่
นี่นี่
มีลูกมีลูกอยู่
หน่วยเต็มเดี๋ยวนี้
คนไม่สนใจ
มันน้อยอยู่ โอ้ยเรามาว่ามันมาพากมันกินได้ล่ะ ขี้คานมันสิติดแล้วเว้ย ลองผ้ามันกินดิมันหูซื้อ ถ้ามันหูมันได้ริมเว้ยเดี๋ยวมันก็ติด
ติดไปแกบอกผม
ตอนแรกไม่รู้จักนึกว่าลำไย เพื่อนเพื่อนแกล้งกัดเข้าไปโอ้โห คนละฟ้าฟ้า เด็ดแล้วมันก็เหมือนลำไย
ลำไยลาว เอาลาวไม่มีนะลำไยอ่ะ มาเพิ่งมามีทีหลังเนี่ย ลำไยมีแล้วแต่ก่อนนี่ลำไยโอ้ย มะม่วงอกล่องสิ ลำไยนี่ไม่มีหรอก
ออกร่องไม่มีเหรอครับออกร่อง
ไม่มี เมืองเมืองลาวไม่มี
รุ่นผมมีมีมีเยอะแล้ว
ฮะ
อยู่ไอ้ปลูกอะไรจ๊ะ
มีแต่บักม่วงน้อยหลายปวด
ไม่อยู่ ใช่ค่ะ
ความ
สวยงามค่ะ นี
ก่อนแต่ง
่
เออ ทำให้มันแปลน โอ้ยมานั่งนี่เป็นตะนั่งไหม
นั่งนั่งกันนะ
นั่งไม่ถูก
เป็นตะนั่งเลยนะ
ไม่ถูกไม่ถูก
ยั่วยั่ว
มันชวนให้นั่งดีนะ
ยั่วยวนให้
ลูกหลวงพ่ออยู่นี่ค่ะทำอยู่เนี่ยวันหนึ่งนั่งทำกันบ้าน
นอนหนึ่งชาย
มีไม้เก่าๆมีไอ้ต้นไม้หมากไม้เก่าๆ มันลาดเนาะ บักแซวบักแง้วบักคอ บักแง้วบักพิพวน
นี่อะไร
ทำไมเขามามีเส้นๆอะไรอ่ะ
ไม่ค่ะไอ้นู่น
โอ้ธนาคารนะ
เอ้า เออเอ้า พูดไม่มีเสียงแล้วเหรอ บ่บ่หรอบ่ อ่า โอ้ย โอ้ยบ่คงตัวนี้มันนอนไป เขาค้ำเอาไว้
ครับ
เสร็จแล้วมันก็ ขึ้นมันก็ตั้งขึ้นได้
ยังใหญ่เลย
มันก็ตั้งขึ้นได้ชันขึ้น
ไปเดินไปเก็บ
อันนี้โดนตัดหมดเลยเนี่ยโดนตัดหมดเลย
มันหลายโพด
มันไม่มีลูกแล้ว
มันร่ม
มันหลายโพดเขาก็
มันร่มมากก็เลยตัด
เอาไปทำไม่นั่นไงดองอะไรอ่ะ
ตัดทิ้ง เออแต่ก่อน
ก้านดอง
แดนโศกแดนโศก แดนโศก
ดองดองต้นมะกอ
ผักผัก
ไม่น่าเลยได้กินเกือบทุกวันเลย
นี่กำลังงามนี่
ผักขาผักขา
ขากำลังงาม
ผักละ
มีเกือบทุกวันเลยค่ะเมนู
ผักไหนเลยผักละ
มันต้องชุบไข่ทอดเนี่ย
นี่นี่
ผักท่าน
หกพัน
ผักค้าง
ผักพันเออขึ้น
โอ้ยมันเหี่ยวหมดแล้ว
ขึ้นหน่วยใหญ่แท้
ไม่มีใครไปกิน
ไม่มีใครสนใจใส่ปุ๋ยมัน
เฮ้ย
มันต้องห่อฮะถึงจะได้กินมันมี
ใหญ่อะไรเลย
มันลูกเล็กใส่
หนอน
นี่ไง
มีมีหนอนข้างใน
นี่ไงมันใหญ่แล้วนี่
ต้องห่อเอา
ไม่ห่อไม่ได้กิน
อ๋อ
ห่อไม่ได้ไม่ทันหนอน
ไม่ทัน
ครับ
ไม่ทันหนอน
ไอ้
โอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยยอด
ดีค่ะได้กิน
แปลว่าพันธุ์ดีเขา
อันนี้ก็ทำ
ผัก
เลยเพาะ
ทุกวันเกือบทุกวันเลยนะคะ
ขา
นี่นี่นี่ตัวบักใหญ่เลย
บักจัน
ตัวที่ที่ส่งเสียงอ่ะ
อ๋อจักร
แมงจัน
อ๋อเหรอ
จันทร์มันลอกคราบ
เห็นไหม
มันลอก
จักจัน
ไม่ลอกที่ไหนแล้วมันตายแล้ว
หานะ
มดมากินแล้ว
นอนเล่น
นอนเล่นที่ไหนมานอนจริง
มันเป็น
ไป ไอ ซี ยู
โอ้ยอดเยอะเลยผักขาเนี่ยฮะ
มันชื่อโจนอนเล่น
มาปงเต็มเลยเว้ย
บอกบอกปลามาบอกปากมา
มีเมนูเยอะแล้ว
เออ
นี่ก็ดูดิ นี่นี่น้ำดำๆนี่ ปุ๋ยทั้งนั้น
หมักเมาหมักเมา เมาหน่อย
มองหน่อยมองมด
นี่นะ
ตามด
มันมีหมักเม่าใหญ่ตรงบ้านดรทิตวัฒน์
ของเด็ก คุณอะไร เด็กเราเนี่ยเป็นโกงนะฮะ
จุ่มตะลุมตุ่มมง เดี๋ยวนี้แทนแทนโซเล เสวนาแล้วตะลุมตุ่มมง
เสวนา
เสวนา
แต่เป็นตะลุมตุ่มมง
โซเลเสวนาเปลี่ยนชื่อเป็นตะลุมตุ่มมงละ
คนสงสัยเอ๊ะอะไรนะ
รายการตะลุมตุ่มมง
อืม
ฟังก็ยิ้มแล้วค่ะ
เออมันอะไรวะ
หกสิบอัพขึ้นไปมันก็พอเดาได้
เปล่าทุกวันนี้มันก็ยังตีกันอยู่ยังได้ยิน
ตี
โอ้โหนี่บุบูรณะบ้านหลังนี้สงามเลย เออเชงเลย
บ้านบอกบ้านเขา
เออ
บ้านน้ำตาลเก่านะ
เออ ใช่
เขาชอบทำเลนี้มาก
อยู่ริมน้ำพอดี
อยู่ริมน้ำทาน นั่งคอยหวานใจ
โอ้ในแผ่นโซล่า
นั่นเธอหรือใคร โปรดส่งเสียงมา
มันจะถล่มง่ายๆเหมือนกันนะบ้านริมน้ำนี่ ปักหลัก
ไม่ง่ายเท่าไหร่หรอก
สัก
หน้าเอาไปลอง
สักใช่
เขาลอง
สักนะ
สัก
มันลดมันลดสักลง
เนี่ยตัดลงออกแดดลงมาปั๊บนี่เลือดไหลเลยเนี่ย
ลดศักดิ์ศรีลงละน้อม
เลือดไหล เด็ดมัน
มีใบพุงนะใบพุง
ไปอะไรก็เยอะแยะไป
ไม่ต้องกรุง
โอ้ยไม่จืดนะ
จืดถอยกลับครับ
หืม จืดแน่เลยนะ ฮะ เขาใส่หินอยู่ พอไปพอมาไปเถอะไปทางโน้นเลย
ไปลุยไป
ไป Adventure หน่อย
เนี่ยต้นสักต้นนี้ Adventure ต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้น ข้างบนก็มียุงนะ ข้างล่างก็มีหนาม
ข้างข้างล่างมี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 แมงบังกือ
ขามีทากด้วย
ข้างล่างมีบังกือดีไม่มีทากโอ้ย ถ้ามีทากเราก็ฮู มีแต่แมงบังกือ ยัวเยียยัวเยีย
เย็นนะ
ปืนปืนหล่นบ้านใครแล้วนะ บ้านเจ้าเพชร
เย็นชื้น
โอ้โหได้ปืนของข้างมือบ้านเราปืน
เนี่ยหาปืน
หาปืนไม่ได้อยู่
เนี่ยอย่างเงี้ยมีเยอะ
ฟืนไปที่นั่นบางทีที่เมน สุดชีวิต
พ่อกุศโลหาเก่งนะพ่อโลที่ผสมมันจะไปหาเอาพวกนี้
สุดชีวิตหาฟืนมาให้สุดชีวิตมั่ง สุดชีวิตจะไม่มีฟืนละ
มีบวกน้ำอะไร
ใต้นี้มันมีอะไร เนี่ย ปุ่มไว้
มันขึ้นจริงๆนะพืชพันธุ์ธัญญาหาร
พื้นที่เป็นอาคารบวรรู้สึกมันมี เงื่อนไขมาเพิ่มเติม ท่านด่วนว่าดินมันจะทรุด ตอนนี้ท่านให้เขาเขียนแบบมาว่าถ้าจะเทปูน เพื่อกันไม่ให้ดินสไลด์ เขาประเมินราคามาประมาณสามล้าน
โอ้โห
บอกว่าถ้าสามล้านหาทางซื้อที่ก่อนดีกว่า
ทำทีหลังทำยาก
ทำทีหลังทำยากมันต้อง เตรียมไว้ก่อน ตอนนี้ที่มันก็เกือบชนที่มันเกือบชนเลย ที่ของเขาอยู่ มันต้องรอที่
นี่ไปบอกบอกแล้วบอกแดดินไปติดต่อไอ้ที่แปลงนั่นนะ เท่าไหร่ก็ซื้อกันแล้วกัน อย่างเก่งก็หกล้านนะ เราจะพยายามซื้อสี่ล้านกว่าสี่ล้านห้า เขาก็ เขาก็ดึงดึงดึงจะเอาหกล้าน
เขาลงในเน็ตเขาประกาศขายไร่ละหกแสน
โอ้โห
ไม่มีใครถามนะ
ลงแต่แต่หลานเขารู้ว่ามันไอ้นี่ตัวป้าตัวยากคือตรงตัวป้าเนี่ย หกแสนก็สิบสองล้าน
ท่านจำคุณนายมาลีได้ไหม
ได้
อาจจะมีอาจจะมีอะไรอะ
สามร้อยล้านมันเหลือสี่ล้านสิบสี่เออสี่สิบหกสี่สิบกว่าล้าน
สี่ร้อยล้าน
เราเราเราซื้อสี่สิบกว่าล้าน สี่สิบสองล้านยังไงฮะ
นี่
อ๋อ เออ เทศโปรดต้องยาวแล้ว
นี่สวยแล้วเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะเนี่ย
มีประตูลงรถ
โอ้ประตูด้วย
โอ้ยบางน้ำเต้าเฮ้ย
เขาไม่สนใจเลยเหรอนี่
ไม่ใช่ถ้ามันอยู่อ๋อมัน
อ้าวจะขาดแล้ว
มันหล่น มันหล่น
โอ้ยทิ้งขว้างไม่เอาไปกิน
ลวกจิ้มน้ำพริก
โอ้โห
หายแล้วค่ะ
หายแล้วถอดเฟือกแล้ว
หายไวเพราะไม่สวมเสื้อ
Trying to plant fertilizer.
ฟ้าทะลายโจร
โอ้นึกว่ากับดักนก
ฟ้าทะลายโจร
ปลูกฟ้าทะลายโจรเดี๋ยวนี้ก็มีโคคลานแล้ว
We planted it, it's too big, but I, I hope that if there is not too much sunshine, it will survive.
Now you know
แดดแรงเกิน
uh โคคลาน better than
Ah, even better.
ฟ้าทะลายโจร yeah.
Oh, I have to tell to Sirima. Even better.
เออเยอะโคคานโคคาน
Plantation is here also. You see, this one. This one. This one.
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรเนี่ย ที่นี่เป็นโรคอะไรก็มียาป้องกันไว้เลยเนาะ
อันนี้ไม่ได้เก็บดอกไม้อะ
เนี่ยเยอะแยะเลย
Ah, this is my homework.
อ่าอย่า
I show you.
เออ
อ๋อ
I have to practice because this goes like this. But
โอ้ยเบาลงมาแล้ว ดอกมันลดน้อยลงมา แล้ว
I have to practice.
เป็นก้อน
Now. Yes, yes. See, now in that business.
And if have any ฟ้าทะลายโจร
Oh.